สวัสดีครับ สวัสดีทุกๆท่านนะครับที่เข้ามารับชมอยู่ในขณะนี้นะครับ ท่านกำลังอยู่กับผมพี่วุธและเพื่อนในการเรียนรู้ในรูปแบบออนไลน์นะครับ ซึ่งในไลฟ์นี้พี่วุธและเพื่อนนำพาท่านมาทำความเข้าใจอีกหนึ่งเรื่องครับ ที่เป็นเรื่องที่น่าสนใจแล้วก็เป็นเรื่องที่ท่านสามารถที่จะนำเอาความรู้ความเข้าใจในเรื่องนี้เนี่ยไปใช้ในการปฏิบัติหน้าที่ราชการของท่านให้ถูกต้องตามระเบียบตามข้อกฎหมายที่เกี่ยวข้องได้นะครับ ซึ่งในรายนี้พี่วุฒิและเพื่อนนำพาท่านมาทำความเข้าใจในเรื่องของแนวทางในการปฏิบัติงานในการใช้ระบบบัญชีคอมพิวเตอร์ขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่เรียกว่า New e-LAAS ตามหนังสือของกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นว 4007 ลงวันที่ 17 กันยายน 2567 นะครับ ก่อนที่จะเข้าไปดูในรายละเอียดก่อนที่จะเข้าไปทำความเข้าใจ พี่วุฒิและเพื่อนฝากท่านกดติดตามช่องนี้เอาไว้ แล้วก็กดกระดิ่ง แล้วก็หากท่านมีคำถามมีข้อสงสัยในการเข้าใช้ในระบบ New e-LAAS นะครับ ท่านสามารถที่จะไปสอบถามพูดคุยแลกเปลี่ยนกับเพื่อนๆ ที่เรียนรู้ในเรื่องเดียวกันได้ในกลุ่มไลน์นี้นะครับ ท่านสแกน QR Code กดเพิ่มเข้าไปในกลุ่มไลน์นี้ ซึ่งเป็นกลุ่มไลน์ที่พี่วุฒิและเพื่อนใช้เป็นช่องทางในการแจ้งข่าวสาร แจ้งรายละเอียดแจ้งความคืบหน้า ในการเข้าใช้งานรวมไปถึงรายละเอียดต่างๆ ที่เป็นประโยชน์ในการใช้งานในระบบ New e-LAAS สอบถามเรียนรู้ศึกษาเพิ่มเติมได้สแกน QR Code กดเพิ่มเข้าไปในกลุ่มไลน์นี้นะครับพี่วุฒิและเพื่อนเริ่มต้นแบบนี้ครับ ในเรื่องของ New e-LAAS สิ่งที่เราจะต้องทำความเข้าใจครับ เริ่มต้นจากในหัวข้อที่ 1 ครับ จะเป็นการเข้าใช้งานของสำนักงานส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นสำนักงานส่งเสริมการท้องถิ่นนะครับ1ครับเปิดเข้าใช้งานระบบได้ตั้งแต่วันที่ 18 กุมภาพันธ์ 2568 ก็เหลือเวลาอยู่อีก 15 วันนะครับ ที่จะเข้าใช้งานในระบบส่วนนี้ได้ ในข้อที่ 1.2 ครับ ในข้อที่ 1.2 บอกว่า การเข้าใช้ระบบบัญชีคอมพิวเตอร์ขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นหรือว่า New e-LAAS เนี่ยนะครับ สามารถที่จะเข้าใช้งานได้ที่เว็บไซต์ elaas.dla.go.th แล้วก็ใช้ username ใช้ password ที่กรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่น จัดส่งให้ทางไปรษณีย์อิเล็กทรอนิกส์กลางของสำนักงานส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นจังหวัด ภายในเดือนกุมภาพันธ์ 2568 เมื่อล็อกอินเข้าไปแล้วนะครับ เมื่อล็อกอินเข้าไปใช้งานในระบบแล้วเนี่ยจะต้องระบุเลขประจำตัว 13 หลัก เพื่อยืนยันตัวตนผ่านระบบไทยดี แล้วก็ระบุอีเมลสำหรับส่งรหัสผ่าน OTP จากนั้นครับ ให้ผู้ใช้งานเนี่ยนำเอารหัสผ่าน OTP มายืนยันแล้วก็ตั้งรหัสผ่านใหม่ ในระบบบัญชีคอมพิวเตอร์ขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นหรือว่า New e-LAAS โดยให้ผู้อำนวยการกลุ่มงานการเงินบัญชีและการตรวจสอบเนี่ยเป็นผู้ถือและก็รับผิดชอบรหัสของผู้ใช้ ที่เข้าใช้ระบบบัญชีคอมพิวเตอร์ขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นหรือว่า New e-LAAS ในข้อที่ 1.3 ครับกรณีที่มีการเปลี่ยนแปลงผู้อำนวยการกลุ่มงานการเงินบัญชีและก็การตรวจสอบเนี่ยก็ให้สำนักงานส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นจังหวัดแจ้งกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่น เพื่อยกเลิกรหัสผู้ใช้เดิม และก็เพิ่มรหัสผู้ใช้ใหม่ ให้กับสำนักงานส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นจังหวัด ส่วนข้อที่ 1.4 ครับ ในข้อที่ 1.4 บอกว่า สำนักงานส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นจังหวัดเนี่ยสามารถที่จะศึกษาขั้นตอนในการใช้งานในคู่มือการใช้งานระบบบัญชีคอมพิวเตอร์ ขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นหรือว่า New e-LAAS สำหรับสำนักงานส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นจังหวัดได้ที่เว็บไซต์ที่โชว์อยู่ในหน้าจอขณะนี้นะครับนี่ท่านก็เข้าไปศึกษาขั้นตอนในการใช้งานในเว็บไซต์ที่พี่วุฒิไฮไลท์เอาไว้ให้ตรงนี้ครับ ส่วนในข้อที่ 2 ครับ ในข้อที่ 2 จะเป็นเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับการเข้าใช้งานขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ขั้นตอนในการเข้าใช้งานขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในข้อที่ 2.1 ให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นทุกแห่ง ปิดบัญชีประจำปี 2567 ในระบบบัญชีคอมพิวเตอร์ขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นหรือว่า e-LAAS ปัจจุบัน ให้แล้วเสร็จภายใน 28 มกราคม 2568 ในส่วนนี้ผ่านมาแล้วนะครับ ส่วนข้อที่ 2.2 เนี่ย กรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่น กรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นนะครับ จะปิดระบบบัญชีคอมพิวเตอร์ขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น หรือว่า e-LAAS เดิมเนี่ย ตั้งแต่วันที่ 1 ถึงวันที่ 17 กุมภาพันธ์ 2568 นั่นก็หมายความว่า ในปัจจุบันนี้ณวันนี้ระบบ e-LAAS เดิมของท้องถิ่นเนี่ยปิดการใช้งานนะครับ แล้วก็ให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นปฏิบัติงานด้านการรับเงิน การจ่ายเงินด้วยมือ ระหว่างที่ระบบบัญชีคอมพิวเตอร์ขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นหรือว่า e-LAAS ปิดใช้งาน และเมื่อระบบบัญชีคอมพิวเตอร์ขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น เปิดใช้งานแล้วก็ให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น นำข้อมูลที่จัดทำด้วยมือมาบันทึกในระบบบัญชีคอมพิวเตอร์ขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น หรือว่า New e-LAAS ตามแนวทางที่กรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นกำหนด ส่วนข้อที่ 2.3 ครับ ข้อที่ 2.3 เมื่อระบบบัญชีคอมพิวเตอร์ขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นหรือว่า New e-LAAS เปิดใช้งาน ให้ผู้ใช้งานขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นล็อกอินเข้าสู่ระบบ laas.dla.go.th โดยใช้ username เดิมจากระบบบัญชีคอมพิวเตอร์ขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นและ e-LAAS เดิม สำหรับ password ให้ใช้เลขประจำตัวประชาชนตามด้วย e-LAAS นะครับ LAAS นะครับ แล้วก็ sharp ตัวอย่างครับนี่ที่เห็นอยู่ในหน้าจอขณะนี้นี่เป็นขั้นตอนที่ท่านทำนะแต่ตรงนี้ต้องเป็นเลขประจำตัวประชาชนของท่านแล้วก็ตามด้วย L A A S แล้วก็ sharp นะครับหรือว่าเครื่องหมายสี่เหลี่ยมนะครับเพื่อยืนยันตัวตนผ่านระบบไทยดี แล้วก็ระบบอีเมล สำหรับส่งรหัสผ่านชั่วคราวหรือว่า OTP จากนั้นครับ ก็ให้ผู้เข้าใช้งานเนี่ยนำรหัส OTP รหัสผ่านชั่วคราวนะครับมายืนยันแล้วก็ตั้งรหัสผ่านใหม่ ในระบบบัญชีคอมพิวเตอร์ขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นหรือว่า New e-LAAS ส่วนข้อที่ 2.4 ครับ ข้อที่ 2.4 บอกว่ากรณีที่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นมีการเพิ่มหน่วยงานภายใต้สังกัด หรือว่ามีการ ยุบเลิก หรือยุบรวมกิจการ ให้ทำหนังสือแจ้งกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่น เพื่อดำเนินการเพิ่มหน่วยงานภายใต้สังกัด หรือว่ายุบเลิกหน่วยงาน กิจการในระบบบัญชีคอมพิวเตอร์ขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น หรือว่า New e-LAAS ให้กับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นและก็หน่วยงานภายใต้สังกัดสามารถดำเนินการได้ในระบบต่อไป ในข้อที่ 2.5 ให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ปฏิบัติงานด้านงบประมาณ การรับเงินการจ่ายเงินบันทึกบัญชีแล้วก็จัดทำรายงานการจ่ายเงิน โดยศึกษาขั้นตอนการใช้ในคู่มือ การใช้สำหรับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นและก็คลิปวิดีโอที่เว็บไซต์ที่ขึ้นอยู่ในหน้าจอขณะนี้นะครับ รวมไปถึงใน Facebook Page ระบบบัญชีคอมพิวเตอร์ขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น โดยสธ.ด้วยนะครับ ส่วนในข้อที่ 2.6 ครับ ให้หัวหน้าหน่วยงานคลัง ทบทวนสิทธิ์ในการเข้าใช้งาน ที่กลุ่มผู้ใช้งาน อย่างสม่ำเสมอ โดยผู้ใช้งานที่ไม่ได้รับมอบหมายให้ปฏิบัติงานแล้วให้นำออกจากกลุ่มผู้ใช้งาน ในข้อที่ 3 ครับ ในข้อที่ 3 บอกว่า การเข้าใช้งานของหน่วยงานภายใต้สังกัด ในข้อที่ 3.1 เปิดให้เข้าใช้งานตั้งแต่วันที่ 15 ตุลาคม 2567 ยกเว้นกิจการสถานอนุบาลจะเปิดให้เข้าใช้งานได้ตั้งแต่วันที่ 18 กุมภาพันธ์ 2568 ในข้อที่ 3.2 ครับ เมื่อระบบบัญชีคอมพิวเตอร์ขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นหรือว่า New e-LAAS เปิดใช้งานแล้ว ให้หน่วยงานภายใต้สังกัดเนี่ยเข้าใช้งานได้ที่เว็บไซต์ laas.dla.go.th โดยใช้ username password ที่กรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นจัดส่งให้ตามหนังสือว3890 ลงวันที่ 10 กันยายน 2567 เมื่อล็อกอินในระบบแล้ว ให้ระบบอีเมลสำหรับส่งรหัสผ่านชั่วคราวหรือ OTP จากนั้นให้ผู้เข้าใช้งานนำรหัสผ่านหรือ OTP เนี่ยมายืนยันแล้วก็ตั้งรหัสผ่านใหม่ ในระบบบัญชีคอมพิวเตอร์ขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นหรือว่า New e-LAAS เมื่อเข้าใช้งานระบบครั้งแรกนะครับ ก็ให้บันทึกข้อมูลต่างๆ ได้แก่ฐานข้อมูลเลขที่บัญชีเงินฝากธนาคาร ฐานข้อมูลลูกหนี้ ฐานข้อมูลวัสดุคงเหลือ ฐานข้อมูลรายได้ ฐานข้อมูลเงินรับฝาก แล้วก็อีกหลายอย่างครับ แล้วก็จะทำใบผ่านรายการบัญชีทั่วไปเพื่อยกยอดงบทดลองหลังปิดบัญชีณ 30 กันยายน 2567 แล้วก็เข้าระบบบัญชีคอมพิวเตอร์ขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นหรือว่า New e-LAAS ส่วนในข้อ 3.4 ครับ ในข้อ 3.4 การเข้าใช้งานในระบบงบประมาณ ให้กำหนดวงเงินสำหรับการเข้าใช้งานตามแผนหรืองบประมาณรายจ่ายที่ได้รับอนุมัติ ในข้อที่ 3.5 ครับ การเข้าใช้งานในระบบรายวันเนี่ยให้จัดทำใบผ่านนำส่งเงิน โดยนำข้อมูลใบเสร็จรับเงินที่จัดทำด้วยมือมาบันทึกเพื่อจัดทำใบนำส่งในระบบทางนี้ครับสำหรับหน่วยงานภายใต้สังกัดที่มีโปรแกรมสำเร็จรูป ที่ใช้ออกใบเสร็จรับเงินเนี่ยเมื่อสิ้นวันให้นำเอาข้อมูลมาบันทึกใบนำส่งเงินในระบบ โดยเลือกหลักฐานการรับเงิน แล้วก็จัดทำใบสำคัญสรุปใบนำส่งเงินในระบบ เพื่อบันทึกใบผ่านการรับเงินในระบบ แล้วก็ให้ใช้รายละเอียดรับเงินจากโปรแกรมสำเร็จรูป แนบกับใบนำส่งเงินที่ออกจากระบบคอมพิวเตอร์ขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น หรือว่า New e-LAAS กรณีที่กิจการของธนานุบาลให้บันทึกด้วยใบผ่านรายการรับ โดยไม่ต้องจัดทำใบนำส่งเงิน และก็ใบสำคัญสรุปในใบนำส่งเงิน ใช้เอกสารแบบสทธง1ที่จะทำด้วยมือแนบเพื่อเป็นรายละเอียดในการรับเงิน ส่วนข้อที่ 3.6 ครับ การเข้าใช้งานในระบบรายจ่าย การก่อหนี้ผูกพันให้จัดทำฎีกาเบิกเงิน การตรวจรับฎีกา และก็เอกสารการจัดทำใบผ่านรายการตั้งหนี้ในระบบ กรณีที่ก่อหนี้ผูกพันให้จัดทำใบผ่านรายการตั้งหนี้เมื่อตรวจรับพัสดุ แล้วก็จัดทำฎีกากรณีก่อหนี้ผูกพันดำเนินการตรวจรับฎีกาและก็เอกสารในระบบสำหรับรายงานการจัดทำเช็คใบถอน ให้ดำเนินการจัดทำเอกสารด้วยมือ เมื่อจ่ายเงินให้กับเจ้าหน้าที่หรือผู้มีสิทธิ์ในการบันทึกการจ่ายเงินเพื่อออกใบผ่านรายการจ่ายเงิน กรณีกิจการสถานอนุบาล ให้มีการจ่ายเงินเพื่อไถ่ถอนทรัพย์สิน รับจำนำเป็นเงินสด ให้บันทึกด้วยใบผ่านรายการเงินจำนำสำหรับรายการจ่ายเงินตามปกติของหน่วยงานที่ดำเนินการตามข้อที่ 3.6 ในข้อ 3.7 ครับ การเข้าใช้งานในระบบบัญชี และก็ทะเบียนสินทรัพย์ ให้นำเข้าฐานข้อมูลสินทรัพย์สำหรับการคำนวณค่าเสื่อมราคาประจำปี และก็รายงานสำรวจสินทรัพย์ขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ตามแบบอปทสท1ถึง3สำหรับการบันทึกบัญชีให้ปรับปรุงบัญชีระหว่างปี แล้วก็ปรับปรุงบัญชีเมื่อสิ้นปีงบประมาณ ให้เป็นไปตามมาตรฐานการบัญชีภาครัฐ และก็นโยบายของการบัญชีภาครัฐ ข้อที่ 3.8 ครับ การใช้งานเมนูบริหารระบบ ให้หน่วยงานภายใต้สังกัด หรือว่าหัวหน้าหน่วยงานคลังขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นกำหนด username สำหรับผู้เข้าใช้งาน สิทธิ์ของการเข้าใช้งาน โดยให้ทบทวนสิทธิ์การเข้าใช้งานที่กลุ่มผู้ใช้งานอย่างสม่ำเสมอ โดยผู้ใช้งานไม่ได้มอบหมายให้ปฏิบัติงานแล้ว ก็ให้นำออกจากกลุ่มผู้ใช้งาน และก็กำหนดค่าตั้งต้นที่จำเป็นสำหรับการปฏิบัติงานในระบบ ในข้อที่ 3.9 ครับ ให้หน่วยงานภายใต้สังกัดปฏิบัติงานด้านงบประมาณ ด้านการเงิน ด้านการจ่ายเงิน ด้านการบันทึกบัญชีการจัดทำรายงานต่างๆ โดยศึกษาขั้นตอนในการใช้ในคู่มือการใช้งานระบบบัญชีคอมพิวเตอร์ขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นหรือว่า New e-LAAS สำหรับหน่วยงานภายใต้สังกัดดูคลิปวิดีโอได้ในเว็บไซต์ที่ขึ้นอยู่ในหน้าจอขณะนี้นะครับ แล้วก็ใน Facebook เพจระบบบัญชีคอมพิวเตอร์ขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นโดยสธ.นะครับ ซึ่งในรายละเอียดต่างๆเนี่ยนะครับ เดี๋ยวในคลิปถัดไปเนี่ยพี่วุฒิและเพื่อนจะมาอธิบายเราถึงข้อที่ 3.10 นะครับเรามาว่ากันต่อในคลิปต่อไป ขอบคุณที่รับชมครับ ขอบคุณที่กดติดตามช่องนี้เอาไว้ ขอบคุณที่กดไลค์ขอบคุณที่กดแชร์ครับ แล้วพบกับผมพี่วุฒิและเพื่อนในคลิปถัดไปคลิปนี้ สวัสดีครับ อย่าลืมกดติดตามช่องนี้นะครับ แล้วก็ติดตามรายละเอียดแนวทางในการปฏิบัติเพิ่มเติมได้สแกน QR Code กดเพิ่มเพื่อนเข้าไปในกลุ่มไลน์นี้ ขอบคุณที่รับชมครับ แล้วพบกับผมพี่วุฒิและเพื่อนในคลิปถัดไปคลิปนี้ สวัสดีครับ